วิธีทำ จับยัดยัดยัด ยัดยัดแล้วก็เคาะเคาะเคาะ สวัสดีค่ะ พบกับหนูอีกแล้วค่ะ ช่อง Aun Channel มื้อนี้เด้อค่ะเฮ็ดงานมื้อแรกเฮ็ดงานก่อสร้างมื้อแรก เพิ่นให้มาเฮ็ดอันนี้ไหมจ๊ะ เฮ็ดอันนี้ เขาเรียกว่า อิหยังเกาะลูกปูน
4 เส้น
อันนี้ลูกปูน4 เส้นเด้อจ้ะ มันสิมีลูกปูนอันนั้นก็เส้นเลย
7อ่ะ7 เส้น
อันนี้จ้าลูกปูน อันนี้7 เส้น แล้วก็สิมี3 เส้น อันนี้จักเส้นเหรอ
3
อุ้ยอุ้ย สามสิบอันนี้3 เส้น ยับไม้ก่อนแป๊บนึง <laughs> อันนี้3 เส้น มันสิมีหลายขนาดจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เฮ็ด4 เส้น อุปกรณ์ก็สิมี เกียง
รู้จักไหมคำว่าเกียงอ่ะ
เกียงเกียง ภาษาไทยก็เกียงแล้วเนาะ
โอ้ภาษาละเกียงภาษาลาวกับเกียง
ภาษาไทยก็เกียง ภาษาอีสานก็เกียง อันนี้ แบบ อันเอาท่อ PVC มาเฮ็ดด้วยค่ะ อันนี้4 เซน เดี๋ยวเราสิผสมแนวไหน อันนี้เฮ็ดไปมื้อเช้านี้แต่ว่าหนูบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าตอนนี้หนูสิลักถ่ายให้เบิ่งเด้อ มาค่ะ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ มาค่ะเราไปเฮ็ด จ้าอันนี้เรามาเก็บอันนี้ก่อน อันที่เราเฮ็ดไปมื้อเช้านี่ มันแห้งอยู่แต่ว่าบ่ทันได้แห้งดีเราสิเก็บไว้มุมนี้ เก็บไว้มุม เราสิเก็บไว้มุมนี้
กล่องไว้เพิ่มไว้
เดี๋ยวเก็บกันเด้อจ้ะ วิธีทำ จับยัดยัดยัด ยัดยัดแล้วก็เคาะเคาะเคาะ เรียบร้อย อ๋อเฮ็ดเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่ไว้ในน้ำเลยจ้ะ เพื่อว่าบ่ให้ปูนมันติดเนาะ นี่เพิ่นก็สิเสียบลวด เสียบไว้แล้วก็ตากแดดไว้รอให้มันแห้งแล้วจั่งสิมาเฮ็ดใหม่อีกจ้ะ เฮ็ดจนว่าฮอดเลิกงาน อันนั้นก็สิเป็นลูกปูนใหญ่เด้อจ้ะ ลูกปูนเทพื้น อันนั้นเป็นลูกปูนเทพื้น แต่ว่าอันนี้ อันที่เฮ็ดอยู่เนี่ย อันที่กำลังเฮ็ดอยู่เป็นอิหยังก็เป็นลูกปูนอันเสาเข็มเจ้ะ
ปูนคาน
โอ๊ย
ปูนเสา
ลูกปืนคานลูกปืนเสา ถืออยู่ลูกปืนเสาเข็มว่าซั่นว่า ปืนคานลูกปูนคานกับลูกปูนเสา อันน้อยๆเนี่ย แต่ว่าคันอันใหญ่นี่ก็สิเป็นลูกปืนเทพื้น หลังคาลมก็แฮงแฮงแดดก็ร้อน แต่ว่าลมแฮงมีใครอยู่มีลม
ค่าคนจน
<laughs> หลังคา
ค่ากรรมกร
หลังคาคนจนด้วยจ้ะเนี่ย ไปค่ะเฮ็ดงานต่อ
นะคะว่าอู่งานนะ
เฮ็ดงานต่อ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอู้งานบ่ได้อู้เด้อจ้าถ่ายคลิปซื่อๆ เด้อจ้ะก็สิตัก โอ้ก็สิตักมากองไว้จั่งซี้แล้วก็สิเฮ็ดต่ออีกไปจ้ะเฮ็ดงานต่อกันเด้อ เดี๋ยวจั่งถ่ายใหม่มาเด้อมากินบักม่วง แก้เวลา เอ้ย ทันเวลาเอาหันกล้องขึ้นอีกก่อนไป
มันก็จะว่าย่ายนี่กินแซ่บแบบนี้ว่า พุ่นพุ่นพุ่นฝน
เออ มาโดดฝนอุ้ย
มันเฮียลง
เจียวคือเฮีย
เฮียจังเลย
นำบ่
ฮอนหายังมีเศษแก้ววะ อืม อืม กินฮอน มีเศษแก้วอยู่ในฮอนมันหยับแต่โปเปโปเปแต่ว่ามีแบบเป็นเศษแก้วไหมอืม
นั่นก็ ไอ้ยาย ว่า
อืม
พยานขีดแตก
สิแตกบ่ย้านย้านเมีย
โอ้ปวดเอวโอ้ เอ้ย
<laughs> อู้งานก่อนอู้งานก่อน กินเรื่องกินเรื่องใหญ่อะ
เอาไปสวมมาละ
อย่างคุณที่เล็บเมื่อกี้หาย
เป็นไม่กี่หาย เราของเรา เนี่ยก็พอแต่ยังเรื่องตัด แต่ดับว่าอย่างนี้ค่าดู
เล็บมืออย่างคืองอวะ
แต่เมื่อมันแงขึ้นฟ้า
เออ เล็บมือแบบเป็นแบบ งอนแบบเป็นอันนี้นี่เป็นลูกนี่เป็นนี่
แล้วก็งอแงงนะแล้วน้ำมัน แล้วงาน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 
พากันเบิ่งเล็บกันเนาะเด้อบัดนี้เด้อ
สาดก้อนแล้วก็ฟองฝาด
อืม
แต่
ล่ำไง ล่ำ
เบิ่ง
เล็บมือเนี่ยว่าปีศาจ
เบิ่งท่าเล็บก็จังอันเนี่ยมันหยำปากมา อันหนามาดู อันหนามันก็จังมันหยำหมากมากนี่แหม
แม่ก็เป็น แม่เจ้าก็เป็น
ฮะ
บ้างก็เป็น
เป็นไง
เออมึงเหรอ
แบบนั้น
ว่าเป็นปอบ
อืมก็เป็นอืมแม่เป็นเจ้าแม่
มันต้องมีรูปกูนึง ไอ้เสือสายแม่น้ำฟอง
เป็นสิ แม่เป็นกับเนี่ยแม่เป็นกับเป็นบอกมึงถอดได้มึงน้องถอดถุงมือมึง
กินหนังเขาไม่กินหยัง เดี๋ยวจะสั่งจะสั่งที่หลัง น้องบอกได้ตังเลย
อันมึง
กินหยัง
แบบนี้ เฮ็ดแบบนี้เนี่ยโป้งอทางก็เป็นให้กันหมดดิละ โป้มันแหงนถึงขึ้นฟ้า
อย่างเลย
เล็บเล็บไปแล้วน่ะเล็บปกปากมันสิตรงมันบ่ เล็บปกปากมันสิตรง
อันนี้เขาบ่ตรง
อืม อันนี้บ่ตรงเล็บมันสิแบบเวลามันยาวมันสิแงงองอ
อ๋อ มันจะเป็นรูปแบบนี้
เงินเราคนมีบุญวาสนาเด็กก็คุยกัน
คนมีบุญวาสนาได้เป็นงานก่อสร้าง เบิ่งนะค่ะเรียนผู้ใดเป็นเรียนแล้วสิมีบุญวาสนาได้ไปเห็นงานก่อสร้างเด้อค่ะว่าเนี่ย
ก็สั่งมันเป็นงานที่แบบ ดีที่สุดแล้วเนี่ย
เอาหวาน
ขนาดเขาไปบ่เสีย
อยู่ฟรีกินฟรี แถมได้เงินอีกต่างหาก
อยู่ฟรีกินฟรีมันก็แม่นแล้วอยู่ฟรีกินฟรีอะอยู่ฟรีแม่นอยู่กินบ่ฟรี
เอออยู่ฟรีอยู่ฟรี
กินฟรีก็ดีแล้วมันต้องเอาของมาตะบ้านนะ บริษัทให้อะ โอ้โห
อ
หักเห็น
อุตืส่าห์ทักให้แบ่งแป้งกันใช่ไหม
ม
แขนมัน
เสียดาย
เอาไม่เอาไปล้าง
เอาไปล้างน้ำ
ตัวน้ำตัวเนี่ย เหียนมวยมันตัวเหียนในลง YouTube เด้อ
หมดแล้วจ้า แหนบ่ได้ติดแขว
โอ้ยมันยังแถวลายสั่น
มึงเหลือคนเขียวก็ดีเป็นสัน
อืม คนงามด้วย
คนงามเขาบ่ต้องเฮ็ด
เฮ็ดพอเนาะ
แสดงว่าคนบ่งามเมื่อไหร่เฮ็ดเขียวอ่ะ
จัดฟันนี่เขาเอิ้นว่าคนงามเดียว เอ๋เขาโกเจ้าของ
มันว่าคนเขียวเย็น
ก็ยอมรับอยู่ว่าแขวเยิน
นั่นเราคนเขียวเย็นก็ต้องอยากเฮ็ดฟันคนเขียวห้างก็ต้องอยากเฮ็ดฟันบ่ได้ว่าฟันบ่สวยแล้วคนฟันสวยก็ต้องเฮ็ด เลยจะบ่สวยแท้ ฮะสิไปทุบหนาไหม โอ้ยปวดหัวเว้ย
เฮ็ดงานมื้อแรกก็ม่วนม่วน ม่วนม่วนฮ้อนฮ้อน แต่ได้อย่างหนึ่ง
แซ่บๆเดี๋ยวมื้อวันจันทร์เดี๋ยวหายังมากินแนวสมๆ
อ่ะ
แนวแบบ
มันนี่พ่อใหญ่น่ะก็มาขายซื้อได้กิน
ยามมื้อเช้ามันมีรถมาขายบอกตรงเด้งอยู่
ตรงเรียงบ่เคยมีเขาบอกม่วงสดที่เขามาขายอันเนี้ย นี่
เขาไปตลาดเขาไปซื้อมาใหม่บ่ได้มันเหี่ยว
ไม่เหี่ยวดอก
นะ
บ่ได้เอาอันนั้นมาบักมะนะบักนี่หยังก็มะนาวโฮติ
ลูกน้องหัวติดตลาดอยู่ก็บ่ค่อยกิน
บ่เว้าถึงว่าอยู่บ้านแหมอยู่บ้านบ่ได้เก็บมา
บ่ค่อยกินอยู่นี่บ่ค่อยเขาบ่ค่อย
จ้ะ เดี๋ยวไปมื้อเช้านี้ก่อนเฮ็ดงานเนาะเพิ่นก็ให้สแกนนิ้ว สแกนนิ้ว แล้วก็สแกนนิ้วเนี่ยคันมาเฮ็ดงานยามเช้าก็ต้องสแกนยามเที่ยงก็สแกนยามบ่ายก็ต้องสแกนสแกนสี่เที่ย แล้วก็ เลิกงานอีกเที่ยหนึ่ง แล้ว มีอบรม
เรากลับบ้านนอนเลย
บ่มื้อเช้านี้มีอบรม safety อบรมความปลอดภัยแม่นจ้ะต้องใส่หมวกต้องอิหยังอุปกรณ์ที่แบบว่า อั่น เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ พวกรองเท้า บูตรองเท้าหัวเหล็กแล้วก็พวก ถุงหมวกถุงมืออิหยังจั่งซี้เพิ่นให้ใส่หมด แต่ว่าอันนี้ถอดออกเพราะว่ากิน <laughs> กินมะม่วง
โอ้ย
นี่เนาะเราบ่ค่อยมากินลม คือมาแล้วกิน
เอาแฮน น้ำลายแตกแล้วบ่ <laughs> มาเด้อจ้ามากินนำกันสิเบิดแล้วล่ะมาแหนแกนนำกัน
กูก็สำบายนะนุชนอนอยู่ เต็งเน่งเต็งเน่งสำบาย
เดี๋ยวสิลักถ่ายไปทางพุ้นเด้อแต่ว่าหัวหน้าเพิ่นนั่งอยู่หั่นแต่ว่าสิลัก
สบาย
สิลักถ่ายไปทางพุ้น
นี่เอารถให้อีกนั่งอยู่ไม่พอ
อันนี้หัวหน้าเพิ่นก็นั่งอยู่หั่น อย่าปากเด้อ อย่าปากเด้อหัวหน้าเพิ่นนั่งอยู่หั่น อย่าปากเสียงดัง เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งหน้างานบัดนี้ ไกลๆพู้น อันนี้เด้อจ้ะหน้างาน พวกกรรมกรพวกช่างหยังเพิ่นอยู่ทางพู้นหมด
พอไปหนางานที่สิคัก เอาหนางาน
เดี๋ยวคันมื้อใดเข้าไปหน้างานเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งแต่ว่าสิลักถ่ายเอาเด้อจ้ะบ่กล้าถ่าย เสร็จแล้วค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านได้แล้ว เสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะผลงานมื้อนี้ จึ๊บจึ๊บ เสร็จแล้ว อันนี้ใกล้เวลาเลิกงานแล้วล้างของเก็บของ เก็บของก่อน เลิกงาน5 โมงจ้ามื้อนี้วันเสาร์ เลิกงานแล้วค่ะ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูแหน่เด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจให้หนูเฮ็ดงานต่อ ส่งกำลังใจมาหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ